ค่ะดูที่เชียงใหม่กันบ้างดีกว่าเชียงใหม่นี่ก็ท้าทายเพราะว่าเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เจอคลัสเตอร์ใหม่ๆเจอการระบาดถูกยกระดับให้เป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่ตลอดแต่พอไปดูยอดคนที่ลงทะเบียนจองคิวรับวัคซีนยังน้อยอยู่เชียงใหม่เขาทำแบบนี้ค่ะเปิดจุดตั้งโต๊ะรับลงทะเบียนกันเลยนะคะแบบเดินเข้ามาช่วยเขียนเอกสารให้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอีกหนึ่งช่องทางเราจะตรวจสอบกับคุณวสันต์ปัญญาเรือนนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่รายงานสดเข้ามาเชิญค่ะ
อืม อืม เชิญครับ
ครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ 2 ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่มาตั้งจุดรับลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อให้ประชาชนได้ลงทะเบียนอย่างทั่วถึงครับขณะที่สถิติผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นั้นลดลงอย่างต่อเนื่องครับซึ่งต่ำกว่า 50 คนเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันแล้วครับ พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนทั่วไปในตลาดสิริวัฒนาอำเภอเมืองเชียงใหม่ทยอยมาลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เปิดจุดรับลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไป สำหรับกลุ่มผู้มีอายุเกิน 60 ปีผู้ป่วย 7 กลุ่มโรครวมทั้งประชาชนทั่วไปครับ ผู้ที่มาลงทะเบียนส่วนใหญ่ให้ข้อมูลว่าต้องการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รวมถึงอยากเห็นประเทศไทยกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วเนื่องจากปัจจุบันประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง วันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดจุดลงทะเบียนทั้งหมด 3 จุดคือตลาดสิริวัฒนาตลาดวโรรสและตลาดต้นพยอมตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาและได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงมาลงทะเบียนให้ได้มากที่สุดเพราะที่ผ่านมามียอดจองเพียง 58,951 คนจากโควต้าทั้งหมด 600,000 โดสและจะเริ่มฉีดในวันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไปส่วนกลุ่มประชาชนทั่วไปจะเริ่มในเดือนมิถุนายนเช่นกันโดยสามารถลงทะเบียนตามจุดต่างๆและรพสต.ทุกแห่งครับ นายแพทย์วรัญญูจำนงประสาทพรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าจังหวัดเชียงใหม่กำหนดแผนปฏิบัติการฉีดวัคซีนให้ได้อย่างน้อย 12,000 โดสต่อวันภายใน 4 เดือนโดยได้ลงพื้นที่สำรวจความต้องการวัคซีนของประชาชนและเน้นย้ำกับหน่วยงานในท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม.ให้ร่วมกันดำเนินการสำรวจและการลงพื้นที่เมื่อวานนี้มีประชาชนลงทะเบียนเพิ่มแล้วกว่า 1,000 คนครับ
งานสาธารณสุขจังหวัดนะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดำเนินการในการที่จะออก ช่วยเหลือนะครับเนื่องจากว่าตัวกลุ่มผู้สูงอายุเองหรือกลุ่มผู้ป่วยเองอาจจะไม่สามารถที่จะดำเนินการโดยใช้แอปพลิเคชันหรือ LINE หมอพร้อมได้ด้วยตนเองเต็มที่นะครับก็จะเป็นช่องทางเสริมสำหรับการที่จะช่วยให้ประชาชนสามารถลงทะเบียน จองรับวัคซีนในรอบนี้ได้
สำหรับจังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 10 คนทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 3,970 คน ยังมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทุกประเภทจำนวน 551 คน คิดเป็นร้อยละ 14 ของผู้ป่วยทั้งหมด และมีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 14 คนครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงเน้นย้ำให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะครับ โดยเฉพาะการสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และเว้นระยะห่างครับ และก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นออกมาลงทะเบียนรับวัคซีนโควิด -19 เพื่อร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ และทำให้จังหวัดเชียงใหม่นั้นกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วครับ
ขอบคุณค่ะคุณวสันต์คะ
ขอบคุณครับ